โอ้โหแบบศพเน่าอ่ะดูดิมันเป็นทีมแบบดูดิแบบเป็นศพบ่อแทนแท้เดอทวินแดงน่ารักเกินชาวนาหรือเปล่าเนี่ยชาวไร่หรอชาวนาหรอว่าไงรูปเป็นยังไงบ้างโอ้โหจับมือกันด้วยบาดหำมาแล้ว ไอแดงลูกแม่ไอแดงไปเลยเุ้ยตัวเตี้ยโอ้ยปิงเกินตีไม่ได้หรอว้าว้ยเหีย๋อเมื่อ,อกี้บังคับเด็ก๋ <laughs> อเมื่อกี้ผมบังคับเด็กผมบังคับเด็ก เอ้ยไอแดงนี่อยู่นี่อยู่นี่เอาดีก็ามาดีครับมันทำให้มันทาให้ลมได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ <c oughs> ไอแดงไป <c oughs> ไอแดงไป <c oughs> ไอแดงไป <c oughs> เฮ้ยทำไมผมเห็นนะอ๋ออยู่ใกล้ไอแดงแน่เลยมันเลยแจ้งเตือน ใกล้แดงอยู่ใกล้แดงเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ผีเฝ้าป่ะเนี่ยทำไมผมขับไปแดงไม่ได้หรอวะมันนี่เหรอคุณยังชอบเลยดูน้องดิตันไหนเสร็จวะมีคนมามีคนมาบโล มันปล่อยใกล้อันนั้นไม่ได้หรอปล่อยใกล้เสาไม่ได้ครับไปไปห,หนูมาแล้วเด็กเปรตน, <c oughs> นี่ไงนี่ไงเกาะหัวไปดีอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ดูดีดูดีเฮ้ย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 ไอแดงไอแดงกัดคอมันลูกไอแดงกัดคอมันไอแดงกัดคอมันไม่ต้อง้องไปฮ่าว้ายติดเฮียตกเรียหมด เฮ้ยยังจะเกินปั่นในนี้เลยหรออมันมันปิงนะครับมันเล่นยากมันปิงมันปิงมันโคตรปิงอะ่ะนี่แน่อ้าติด นี่นี่นี่มายุ่งอะไรกับลูกดีฉันฮันแนชอบเล่งเครื่องหรือเปล่าแก <c oughs> แดงเฝ้าไว้นะลูกเดี๋ยวแม่มาแม่จาัดก,การพวกนี้ก่อน สองโทเค็นนี่คืออะไรเฮ้ยทุกคนมีคนไปช่วยไหนใครมายุ่งกับลูกนี่ไงเกาะหัวมาเลยศาสตร์เฝ้าคือเอาตัวนี้ยืนเฝ้าแล้วก็ แดงกลับมาแล้วไอแดงกลับมาแล้วทุกคนดูเครือ <c oughs> ตัวนี้ฝ้าเราก็เอาผีอันนี้ปนไปไล่เหรอเฮ้ยฝ้าง่ายสไตล์โชเล่เลยไ <c oughs> ปไหนแล้ววะกลับก่อนว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียวฟ <c oughs> าดให้ตาย ชาเอกมาเล่นกับหนูหน่อยม<า>แม่แม่หนูตีคนล้มแล้วมากิบมันเร็วได้เลยตายเต๋เต๋เต๋ไอ,อ้แดงงง แดงงงไปหมดแล้วแล้วมันพับไม้มาแล้วมันพังไม้ไม่ได้ด้วยอะ่ะไอแดงต้อนมาให้แม่เดี๋ยวแม่จัดให้สวยทำไมทำไมถึงไม่เล่นกับลูกดีชั้นคะผมมีสีโทเค็นอันนี้ผมคือผมจะตีไก่ปะหรือว่ายังไงเอาไปไหนหรวะอุ้ยตีไก่ตีไกล,ไกลเวลาเรากดคลิกซ้ายอะ่ะมันแบบ มันชาร์จง้างไปไกลอะ่ะแต่ว่าโทเคนก็หายอะ่ะไม่ดีอะ่ะผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหรอ่อ่ะใครเอ๋ยใครเอ๋ยนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวกูเรียกไอแดงมาช่วยก่อนนี่ไงมันใช้โอ้โหผมว่าต้องใช้กันโนวันอะ่ะ เออง้างไกลอยู่ทิ้วเพื่องเลยวะเปิดกระทืบเเพื่องมาเฮ้ยมึงฆ่าลูกกูมึงฆ่าลูกกูเขาฆ่าลูกผมอีกแล้วอะครับน้องๆเกินไปแล้วตรงนี้น่าจะห้ามพับไม้ได้ กระคำไปแล้วอ๋อมันซาตันได้เลยตีไก่ไปดินายโดนเราตีไก่นะนี่ไงง้างมาตั้งแต่สุโขทยัย อะไรอ่ะเอ้าเกมบ้ากอเอาผมกลับไปแดงไม่ได้อ่ะเอ้าเอ้า What เอ้าเอ้าเอ้าไอ้เหี้ยไปแดง เอ้ากูยืนนิ่งไอ้แดงอันนี้คือต้องรอครูดาวหมดเลยเหรอวะอะไรอะจบแล้วไอแดงกลับข้าตัวแล้วครับแต่ผมทำอะไรไม่ได้มันยืนนิ่งกดอะไรไม่ได้เลยอะโอเคสวยบักครับ เหมือนเราวับกับไปที่เด็กเว้ยแต่ภาพมันไม่ตัดไปที่เด็กไอ้อนี่นี่มายืนจ้องหน้าจ้องตาไม่เคยเห็นคนหรือไงฮะเนอะเฮ้ยเด็กเด็กยดกเด็ก้ะขอทีปเด็กทีนี่ขอดขอทีบเด็กทีทกทนึง เฮ้ยมันยืนบล็อกมันมันยืนบล็อกไว้อะเฮ้ยโดนเด็กฆ่าไอาเวนโดนเด็กฆ่าเกินพี่ผมอยากถีบเด็กวะพี่มันกลับแล้วมันกลับแล้วไปอุ้มไปอุ้มไปอุ้มไปทิ้มแม่งแล้วถีบไอ้แด้แงกูเตะไอ้แดงตายแดงตายแดงตาย ไอแดงตายไอแดงตายไอแดงตายแล้วเฮ <c oughs> ้ยล้มอีกแล้วอ่ะเพื่อนเพื่อนโดนโมลีเฮ้ย เล่นทุเล่นไปดีกว่ามันจะเล่นเด็กไหมมันเล่นเด็กมันเล่นเด็กมันเปลี่ยนร่างแล้วมันยืนบล็อกมันยืนบล็อกทางมันมันก็ปล่อยเด็กเว้ยนี่มันร้ายนี่มันร้ายอุ้ยโอ้โหผมบ้าเกินผมบ้าเกินผมบ้าเกินเฮ้ยไม่ดีวรียกผีเด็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 กผีอตาช่วยด้วย แดงกัดแดงกัดมาเดี๋ยว,ยว,ยวพี่จะพาไปปั่นไฟหนูนะ้อยน่ารักดีถ้าเราไม่เอาไอแดงออกอะฆาตกรก็จะใช้แดงไม่ได้มันคือการแก้ทางเว้ยแต่เราจะไม่ได้ปั่นไฟกูไม่ปล่อยลูกมึงไปหรอกลูกมงอต้องอยู่กับกูตลอดไปผมเข้ามยลูกมันนั่นนี่ ผมขโมยลูกมาเฮ้ยเจแยันพระหนุ่มน้อยฉันไม่ให้ลูกเธอคือหรอกนะจะบอกให้ลูกเธอต้องเป็นของฉันเพียงแต่เพียงผู้เดียว ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยมาอยู่กับพี่สาวดีกว่ามันมาตามดวงลูกมาแล้วเฮ้ยมันมาตามทวงคืนลูกมาแล้วอุ้ยเกินไปเฮ้ยผมปิงเหรผมปิงเหรก้าวข้ามความผิดหวังก้าวข้ามความผิดหวัง ผีฝรั่งเหรอนี่มาเจอกับเซอร์เวอร์ชาวไทยนักยุคอันดับหนึ่งของวงการอ๋อไม่มีไม้เฮ้ยผมแย่ว่ะผมแย่ว่ะผมแย่เหรอแย่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ทวงลูกคืนผีทวงลูกผีทวงลูกผีเจ้าลูกคืนจากผมแล้วโอ้ยไอแดงหลุดไอแดงหลุดไอแดงไอแดง ไอแดงอยู่ไหนลูกไอแดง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 อยู่ไหนไอแดงอยู่ไหนกูงงไอแดงโอ้ยตีโดนได้ยังไงโอ้โหปิงเกินผีแม่งห้องนี้อุ้ยอุ้ยเด็กเด็กนั่นนั่นนั่นอุ้ยกระโดดครับนี่มาช่วยเราเร็วมาช่วยเราเร็วดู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 เด็กมันเอาเรื่องเด็กเด็ก Flaws, เด็กมันดูเด็กมันดูรอบนี้ผมโดนแล้วนะผมจะไม่โดนเกาะนะถ้าผมแบบอันนี้อยู่อ่ะเดี๋ยวผมข้อมือลูกมาอีกหนึ่งทีไปแล้วเฮ้ยมาแล้วถ้าผมข้อตู้ยแดงจะจับผมได้ป่ลาวะเดี๋ยวผมอยากลองดู ว้าเข้าทูนไม่ทันไอ้แดงจะทำอะไรกูว้ไยโดน้อยมากไอ้แดงเจ๊อุ้ยมันเรียกแม่มันมาแล้วเตะไอ้แดงไปหนึ่งทีอุ้ยโดนแกทางง่ายเกินว่ะอุ้ยโดนโมลีอุ้ย เุ้ยมาเร็วอย่าไปบังเฮ้ยเกินไปเกินไปทับแม่งเลยเฮ้ยมันจะปล่อยเด็กมาว่ะมันนี่มันมาอยู่กับพี่ดีกว่ามะมาเร็วม,มาเร็วมาเร็วไปเร็วหนีแม่หนีแม่ไปเที่ยวครับจังหวะหนีมาอยู่กับพี่อีกแล้วเฮ้ย กินตับอ้าวโหไม่เคยเดนแผลปล่อยฉันไปเถอะปล่อยร้องตูส่าเลี้ยงลูกให้ตั้งนานเฮ้ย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 จะทำปู่ส่าเลี้ยงลูกให้ตั้งนานนึงจะมาทำกันได้หลวงพ่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแสดงกายกรรมให้พี่ดูเหรอไหนกระโดดข้ามดิเร็วเก่งมาก ทำไปเปิดประตูหน่อยทำไปเปิดประตูหน่อยเร็ว <c oughs> โอ้โหเจรัยเกินเจร้ายเกินเจร้ายเกินเฮ <c oughs> ้ยมันปล่อยผมมันปล่อยผมดย <c oughs> <c oughs> อย่าเด็กมาเกาะกูเด้ออย่าเดี๋ยวมันล้มเด็กเฟรดโอ้ยนี่เนี่ยนี่เธอแย่งลูกฉันไปเหรออือกูตายเลย